ช่วงเย็นของวัน ผมออกเดินทางเพื่อเข้ากรุงเทพ โดยมีการนัดหมายเพื่อไปยังเยาวราช การเดินทางในครั้งนี้ใช้เวลาไม่นานครับ อาจเป็นเพราะการใช้มอเตอร์ไซค์ในการเดินทาง ซึ่งปกติหากเป็นรถยนต์ คงต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางครับ
ตัวแม่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ วงเวียนขนาดใหญ่ที่เป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางในกรุงเทพ ความวุ่นวายในเมืองใหญ่ก็ยังดำเนินต่อไปทุกๆวัน แต่เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงส่วนนี้ได้ เพราะการสัญจรของผู้คน
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่เยาวราชนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยนะครับ จากที่เราฝ่าฟันรถติดมาแล้วก็มาถึงจุดนี้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ก็จะมีเพื่อนสมัยเรียนมาด้วยนะฮะครับผมและขอแนะนำนะฮะเพื่อนที่มาร่วมทริปกับเราในรอบนี้นะฮะแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อขวัญค่ะ
ชื่อขวัญนะฮะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนม.ต้นเลยเนาะ
มหนึ่งมหนึ่ง
ม.1 รอบนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยนะฮะว่าจะมีศัพท์ใต้ตั้งด้านล่าง เพราะว่าจะเป็นลักษณะของการพูดภาษาท้องถิ่นนะฮะเพราะเราเป็นคนภาคใต้เหมือนกันนะครับ ในกล้องอาจจะมีติดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะฮะระวังรถ ครับจุดประสงค์ในการมาเยาวราชครั้งนี้ก็คือมาหาของกินนะครับ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่ามันติดกับวันตรุษจีนทำให้ผู้คนเยอะมากเลยนะฮะวันนี้ พาเพื่อนมาร่วมชะตากรรม มันเป็นกี่ปีนะ10 กว่าปีหรอที่ไม่ได้มา
10แหละ10กว่าแล้ว
คนเยอะมาก
อ๋อตัวเขาคิดไม่ออกว่า ไม้กี่บาท เอาแบบเผ็ดได้ใช่ไหมคะ เอาสามไม้
และร้านแรกที่เรามา สตรีทฟู้ดนะฮะก็คือแกะย่าง ชื่อร้านว่าชวนชวนแกะย่างนะครับ อันนี้ก็คือเราสั่งมากิน3ไม้ ด้วยนะฮะ ชนครับชน เนื้อแกะ ที่กินเนื้อแกะไปก็มาหยุดกันที่ชาตรามือนะฮะ เพื่อนสายช็อปครับ รายนี้ช็อป ไม้จิ้มฟันยันโลรก โอเคครับ เดี๋ยวรอคิวกันต่อไปนะฮะ หลังจากที่ได้เครื่องดื่มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มาเจอกับมวลประชาชนอย่างมหาศาลนะฮะ ก็อยู่กันตรงเส้นถนนสายหลักของเยาวราชนะฮะ ด้านข้างก็จะเห็นเป็นสตรีทฟู้ดเต็มเลยนะครับ ทุกคนใส่เสื้อสีแดงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเทศกาล ตรุษจีนนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะเห็นเป็นชาวจีนแล้วก็ คนจีนแท้ๆนะที่มาที่นี่ด้วยนะฮะ และนี่ก็คือหนึ่งร้าน
มีลูกซานจาป่ะคะ ไม่มีค่ะ ตอนนี้ไม่มีเหรอ
จากที่เราติดขบวนรับเสด็จนะครับแล้วก็กว่าจะออกมาได้คนเยอะมากเลยนะฮะ และสภาพเพื่อน ตอนนี้ดมยาเรียบร้อยฮะ สามีไม่สนใจนะสามีเดินไปหน้าๆเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปหาร้านของกินกันต่อ แต่ไม่น่าจะใช่แถวนี้เนาะ ไปที่ไหนกันเอ่ย
เดี๋ยวเราไปริมแม่น้ำเจ้าพระยากันดีกว่าค่ะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โอเค ตามนี้ครับ เดี๋ยว เป็นยังไงเดี๋ยวมา confirm กันอีกทีนะฮะ โอเคครับ confirm แล้วนะฮะ เราจะเคลื่อนตัวออกไปที่สะพานพุทธนะฮะ เพราะว่าย่านตรงนี้ไม่มีของกินเลย ถามว่าไม่มีเลยไม่ใช่ มีแต่ไม่มีที่นั่งนะฮะ โอเค ไปกันครับ สะพานพุทธ
จุดนี้ยิ่งดึกยิ่งรถเยอะนะฮะ กำลังขับตามพี่อัดเพื่อที่จะไปร้านอีกร้านหนึ่งนะฮะ
เป็นร้านอาหารที่ลึกลับซับซ้อนมากนะฮะ
โอเคครับ เรามาถึงแล้ว
เราอยู่กันที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ภูคิทเช่นค่ะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
โชว์เมนูหน่อยครับผม
เมนูเหรอคะ
ชุดที่สั่งไปนะฮะ สั่งไปทั้งหมดกี่รายการแล้วครับ
ตอนนี้สั่งไป 13 จาน
โอเคครับ จะดูนะฮะว่าจะกินกันหมดหรือเปล่า
เรามาลุ้นกันค่ะ
เห็นนะฮะ อาหารเต็มโต๊ะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราขอเวลากินอาหารกันก่อนนะครับ
เราก็นั่งกินอาหารพูดคุยแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะครับ ขวัญเขาบอกว่าครั้งหน้าจะชวนมา ล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อย่างไรก็ต้องดูเวลาให้ตรงกันก่อนแล้วกันนะครับ ได้เวลาเดินทางครับ หลังจากที่อิ่มกับอาหารและก็ ชมบรรยากาศของริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขากลับเราก็ให้พี่อัดเป็นคนนำทางนะครับ แล้วก็ผ่านสถานที่ต่างๆมากเลย แต่ก็ไม่ได้แวะถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าดึกมากแล้วด้วย พรุ่งนี้เช้าทางขวัญเองก็มีประชุมช่วงเช้านะครับ ก็ ต้องรีบกลับแล้ว
ที่เรากินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาถามความรู้สึกในวันนี้กันนะฮะ การไปทำคอนเทนต์เป็นไงบ้างครับ
คนเยอะมากค่ะ
ของที่เยาวราชเนาะ
ใช่
นี่คุณสามีเขาเป็นไงบ้างพี่อัด
<laughs> โอ้เดินหายใจไม่ออกเลย
เดินหายใจไม่ออก
คนเยอะ
<laughs> แต่ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวไงว่างๆได้
เออมาเจอกันใหม่
โอเคงั้นก็ภาษาบ้านเราเนาะ
เจอกันไหม
เดี๋ยวไว้เจอกันไหม bye bye ขับรถดีๆ ขับพ้นผมมีประชุมแล้ว โอเค bye bye
เดินทางปลอดภัย
ครับ bye bye
บอกกันนะ
โอเค ได้ เดี๋ยวไลน์มาบอก
ครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราแยกย้ายกับเพื่อนสมัยม.ต้นนะครับ คลิปนี้ต้องขอบคุณขวัญกับพี่อัดเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ไปร่วมชะตากรรมด้วยกันที่เยาวราชนะฮะ ตรุษจีนคนเยอะมากๆจริงๆนะฮะแทบจะเป็นลมเลย ก็ขอบคุณจริงๆครับ แล้วทริปหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็น กำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ